ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง มาเบิ่งยี่เหินพี่น้อง แรงไม่แรงครับดูเอาครับ โอ้ จัดครับพี่น้อง โอ้ แรงน้ำมาทัดนะครับ แรงเกียร์ไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ นะครับชาวนายุคใหม่ครับ แถวบ้านกำลังฮิตครับ ทำนาสามรอบมันต้องอย่างนี้ครับ แต่เขาว่าดำเอานะครับรอบนี้ครับ นี่จะเป็นรอบสามครับ เอิ้นว่ารอบสามครับทั้งบ้าน ว้า เอ็น ที สิบหกครับ ของค่ายตานกนะครับ เครื่องจะเป็นโคโบต้าครับ รู้สึกว่าจะเป็นสิบห้าครึ่ง สิบห้าเครื่องพี่น้อง เหลือๆครับเหลือๆ วันนี้ใช้เดียวครับใช้เดียว โอ้ยเสียงแสบดาก โอ้ลมมากนะครับ ดินลมครับ น่าจะเป็นวงสามสอง ครึ่งวงนะครับ ความลมครับ โอ้พื้นที่น่าจะเกือบสิบไร่ครับเนี่ย รอบสามนี่ดำเอาครับ ทุกปีน้ำแกงนะครับ น้ำแกงทั้งบ้านจะจะท่วมแล้วนะครับแถวนี้ครับ แต่ว่าปีนี้ รู้สึกว่าแรงครับ น่าจะบ่มีน้ำมาครับผม ไถนากับอ่านเมืองแล้วครับ น่าจะรอดครับรอบสาม จัดเลยครับดำเอาครับ ขันบ้านกับยากครับฝนครับถ้าเกิดฝนมาน้ำโมตกเขากับบ่เกิดครับพี่น้อง ดำเอาจบครับ ตันน้ำใส่ย่างเดียวครับล้อวานปุ๋ยครับหาเกี้ยวครับ นี่ทีมงานของเสียตะนะครับ มันมีร้านค้าแค่พร้อม แล้วก็บริการรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวคูปต้าเจ็ดศูนย์ครับ แล้วก็นี่ครับเพิ่นมีอีเหินครับ บ้านผมเอิ้นอีเหินครับ รับจ้างทั่วอาณาจักร ลมบ่ลมบ่ย่านครับ เพิ่นว่า นั่นคือจีแล้วล่ะครับบ่ได้ย่ำดีก็ได้เพราะว่า ย่ำแค่ดำดำได้นะครับรอบนี้ครับ น่าจะบ่ได้มอบครับบ่ได้มอบคือเฮาสิวานนะ เอาพอแบบว่า เรียบเรียบเรียบนิดนึงนะครับ พอดำได้ครับ เสียงชอบเสียงครับ สะใจดีเสียงอ่ะ พ่อสูตรมาจากไหนไม่รู้ โอ้ เฮ้ย โอ้ ระวังความนะ เยี่ยมเออ มีช็อตไหนนะครับ เออ มีช็อตเด็ดไหม เอา โยก โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไม่รอดครับ พูดกับเป็นดกก้าครับพี่น้อง ถ้าได้เกี่ยวรอบนี้ครับ ซ้ำถือเลขพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตะเกาน้ำท่วมนะ บ้านผมนี่ กันปีนี้ได้ถึงสามรอบครับถือว่าซ้ำถือเลขครับพี่น้อง นี่ครับทั้งนี้ยังไม่ทันเกี่ยวเลยครับนี่ใกล้แล้วครับ น่าจะว่าเกิน อาทิตย์หนึ่งครับนี่ เอาจังไดคลิปนี้ครับ บ๊ายบายพี่น้องไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันครับ บ๊ายบายครับผม